Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ โคโรราครอส จี อาร์ Sport อาราบัสชิลคัพกาแฟดริปพร้อมดื่ม Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ผสมสารปรับผ้านุ่ม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งทางของการแข่งขันแล้วนะครับตอนนี้จะไม่มีการออมมือกันอีกต่อไปเลยนะฮะเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยต้องใช้ทั้งสติและความเร็วเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นพวกคุณง่วงหาวไม่ โอ้โห นี่ไงคนรับงานเยอะไงต้องไปออกงานนู่นงานนี้เยอะแยะมากมายเริ่มง่วงแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจัสตินมาแน่แล้วเดี๋ยวจัสตินมาแน่แล้ว
ผมบอกให้เลยนะว่าเกมเกมนี้เนี่ยนะมันสนับสนุนโดย
ไอ้เหี้ยรู้เยอะไม่ได้
กาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มในเกมใบ้ให้ท่า คือแข่งขันกันมาทั้งสามเกมแล้วผมรู้ว่าพวกคุณเริ่มเพลียกันแล้วเพราะว่ามันใส่กันเต็มนะครับก็อยากให้พวกคุณตื่นตัวกระฉับกระเฉงกันสักหน่อยหนึ่งวันนี้พิเศษมากๆนะครับผมมีบาริสต้าส่วนตัวมาอยู่ด้านนู้นครับอ่ะคุณเอาอาราบัสมาแจกกันหน่อยครับเชิญเลย นี่
จัสตินไม่มา
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้ดีมากๆใครอยากดื่มอาราบัสชิลครับเชิญเลยนะครับผมนี่เลยครับอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มที่เขาใช้เมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้
เออจัสติน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบราซิลนะครับผมทั้งหอมและเข้มข้นสุดๆมีเลือกถึงสี่รสชาติด้วยกันทั้งลาเต้มอคค่าคาราเมลมาเกียโต้และที่ผมถืออยู่นี้ก็คือเอสเปรสโซ่โอ้โหสายเข้มอย่างผมนี่มันโดนใจจริงๆเลยนะบาริสต้าใช่ไหมสายเข้มแบบนี้มันใช่มันโดนใจมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่วิลลี่ อันนี้เนี่ยเหมือนกาแฟดริปเลย เพราะอาราบัสชิลครับเนี่ยเขาจะค่อยๆรินน้ำร้อนลงบนกาแฟคั่วบดช้าๆทำให้รสชาติเนี่ยหอมกลมกล่อม ไม่ต้องเหนื่อยไปซื้อถึงร้านคาเฟ่ก็เหมือนมีบาริสต้ามาคอยชงกาแฟชั้นดีให้ดื่มถึงที่บ้าน สะดวกสบายสุดๆไปเลยครับ
โอ้โห ขอบคุณมากนะครับคุณบาริสต้าจริงๆนะฮะเชิญทางนู้นก่อนเลยนะฮะต้องขอบอกเลยนะครับว่าเสียงเนียนมากๆแล้วเขาชงกาแฟก็เนียนมากๆเช่น
ครับขอบคุณครับ
ใช
เดียวกัน
่
พร้อมเล่นเกมกันยังครับ
พร้อมครับ
เกมใบ้ให้ท่าเนี่ยนะครับผมวิธีการเนี่ยนะครับก็คือ กิจกรรมวัยเด็กเราจะเอาหมวดนี้มาใส่ก่อนคนที่เรียกได้ว่าจะมีเนี่ยนะฮะได้เล่นก่อนก็คือทีมของคุณไข่บุ๊กนะครับใบ้ให้ท่าเนี่ยนะครับห้ามพูดเลยแต่ใช้ท่าทางคุณเลือกใครเป็นตัวแทนคนแรกของคุณ
พี่แจ็คก็ได้ค่ะ
อ่าคุณแจ็คครับมา
สะบัดขุยสะบัดขุย
ใครตอบได้ นี่คือกิจกรรมในวัยเด็กใครตอบได้ขึ้นมาแทนเขาแล้วทำท่าห้ามพูดเลยนะส่งเสียงอะไรก็ไม่ได้เลยนะพร้อม เริ่ม
เล่นซ่อนแอบ
ไอ้นี่เต้นกระดกเอ่อปิดตาตีหม้อ
ปิดตาตีหม้อ
ใช่ อย่าจะไปคาดหวังอะไร ขี่ม้าจับตั๊กแตน
มากันกล้วยออกมาได้
ไม่ใช่สุภาษิต ไปเวสุภาษิตตลกตับซะแล้ว เป่าประกบประกบ
ประกบถูกต้องมา
นี่ไงสีอะไร
เออบอลลูนสี
อะไรครับเนี่ย ครับเนี่ย
มันอ่านว่าพับจรวดนี่เสียหลายทำไม
อ๋อผมไม่อ่านแปลงแข็งผมไม่อ่านแปลงแข็ง
เขาห้ามพูด ไปแข็ง
แปลงแข็งถูกต้องไข่มุกมา
ได้ ซ่อนแอบซ่อนแอบ
ซ่อนแอบถูกต้องครับคุณแก้วมา
นี่นี่
ดีดดีดลูกแก้วดีด
ดีลูกแก้วแจ็คได้
อีน้อยหนาอีน้อยหนา
โดดโดดยางกระโดดยางมา ออม
เร็วๆออม จับกบ อะไรอ่ะ
มาเก็บมาเก็บ
มาเก็บถูกต้องมาไข่มุก
โอ้ย
เป่ากบเอ้ย
เป่าลูกโป่ง
ลูกโป่ง
ลูกโป่งอะไรครับ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์มาออม
เร็วเร็วเร็ว
โอ้
ชักว่าว ชักว่าวไง ชักว่าวจุฬา เล่นว่าว
เล่นว่าว
ชักว่าวไม่ได้
แข่งรถแข่งรถแล้วมั้งครับ
รถยี่ห้ออะไร
ทามิยะ
หมดเวลาทามิยะ
โอ้อาทามิยะ
ทามิยะ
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 คืออะไรครับ
ทามิยะแปะแข็งแป้งแข็ง เด็กๆเล่นอะไรแป้งแข็งวะเด็กๆเล่นอะไรแป้งแข็งวะ แปะแข็งแปะแข็งนะครับทีมนี้ทำได้ดีเพราะเป็นกิจกรรมวัยเด็กนะฮะแต่ก็ได้ไปถึงสิบข้อคูณสองเท่ากับยี่สิบบวกกับยี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้นำไปก่อนสี่สิบเอ็ดคะแนน ของพวกคุณได้หมวดสิ่งที่พบเจอในตอนเช้า
โอ้
ในตอนเช้าเท่านั้น เอาใครคนแรกครับมดมด
ก็ต้องถ้าเป็นท่าทางก็ต้องพี่แกนก่อนเลย
เอาเลยครับ
ได้เลยค่ะคุณแม่
ใครตอบได้มาแทนเขาเลยนะ เตรียมตัวให้ดีพร้อมเริ่ม
ออกกำลังกายยามเช้าโยคะออกกำลังกาย
ไทเก๊กไทเก๊ก
ไทเก๊กถูกต้องนอนมา
เมาแห้งแห้ง
เพิ่งตื่น
แหงคนเมามา
นั่งสมาธิเดินจงกรม
นั่งสมาธิพระพระ
ทำบุญตักบาตรตักบาตร
ทำบุญใส่บาตรใส่บาตร
พระอะไรพระอะไร
ทำบุญใส่บาตร
พระบิณฑบาตพระบิณฑบาต
พระบิณฑบาตถูกต้องพระบิณฑบาตมา
บาตรเนาะ จิบกาแฟยามเช้า
กาแฟกาแฟมากาแฟ
กินขนมปังปิ้งขนมปังกินเบรคฟาสต์กินไข่ดาวไส้กรอกขนมปังขนมปังปิ้งขนมปังปิ้งขนมปังหัวกะโหลก
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ เตรียมได้แล้ว
แล้วไก่ขันยามเช้า
ไก่ขันมา
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจอะไร
ตำรวจจราจร
ตำรวจจราจร
โอ้โห อุ้ย
เหยียบเหยียบตอนเช้าเหยียบเหยียบหมาฝรั่ง
จูงหมาเดินเล่น
จูงหมาได้พาหมาไม่ได้เล่นจูงหมาเหยียบหมาเหยียบหมา
ที่มา
หมาตอนเช้าเหรอ
ขับรถขับรถรถติดขับรถ
รถติดถูกต้องมารถติด
โอ้ยไม่เอาแบบ
อ่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์
พระอาทิตย์พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ดิมมาดิมมาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เอ่อ
ขับรถขับรถ
รถครับพี่รถ
รถ
รถอะไร
ใบสั่งใบสั่ง
ไม่สั่งไม่สั่งไม่สั่ง
ใบสั่งโดนใบสั่งตำรวจ
ข้ามข้ามข้าม
ยืนตรงเคารพธงชาติยืนตรงเคารพธงชาติ
ธงชาติมีครับธงชาติมาเร็ว
เคารพธงชาติเคารพธงชาติ
คุณครู
คุณครูคุณครู
คุณครูโอ้ acting ก็ชัดมาก
เต้นแอโรบิกเต้นแอโรบิก
แอโรบิกแอโรบิก หมดเวลา เออ อันที่แกรนบอกขอข้ามไปนะแล้วแล้วน่าจะง่ายสุดนะคือไอ้ปาต้องโก ปาต้องโกมีมีขนมหัวกะโหลกมีทุกอย่างเลย จะมี French toast มีอะไรเยอะแยะแพนคงแพนเค้กตอบปาต้องโกเลย ต้องมาเป็นคู่กัน
แล้ว แล้วตอบคำเดียวอ่ะเก่งมาก
อ่ามีอยู่คำเดียวเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นทีมนี้ต้องได้มากกว่าเขาเขาได้สิบทีมของคุณได้ไปสิบสาม สิบสามคูณสองเท่ากับยี่สิบหกบวกกับสิบสี่นะครับตอนนี้ตามมาติดๆแล้วครับสี่สิบต่อสี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นทีมนี้จะชนะในเกมเกมนี้หัวหน้าทีมคุณมดบดจะได้ของรางวัลครับเชิญตรงนี้ มาแล้ว
ปวดเข่าเลย
เพื่อคุณ ผู้ชนะในเกมเกมนี้รับไปเลยครับอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มหมดนี่เลย
ปวดเข่า
เออ
อ่าแล้วมึง
รับไปเลย
เต้นทั้งคืนเลยคนเนี้ย
เออเต้นกันทั้งคืนเลยแต่ว่าจริงๆแล้วไข่มุกก็จะมี gift set มาให้เหมือนกันครับมานี่เลยมานี่เลยไข่มุกเชิญ gift set ของอาราบัสเอาไปได้เหมือนกัน ยินดีด้วยนะครับผมคะแนนขนาดนี้เนี่ยสองคะแนนสองคะแนนไปเรื่อยๆตอนนี้เราก้าวเข้ามาสู่ข้อละห้าคะแนนแล้วพลาดไม่ได้แล้วนะไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะได้กลับบ้านกันไปเดี๋ยวเรากลับมา Hollywood Game Night Thailand สักครู่เดียว
ค่ะสำหรับเกมใบ้ให้ท่านะคะ พี่ออมสุชาคือเก่งมากค่ะ แบบทายได้เยอะมาก แต่ว่าพี่แจ็คนี่คือแบบภาษาไทยไม่แข็งแรงเลยค่ะ อ่านแบบแปะแข็งเป็นอะไรก็ไม่รู้ เกมนี้ก็แพ้ไปนะคะทำให้อีกทีมเนี่ยคะแนนตามมาติดๆเลย แต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยข้อละห้าคะแนนเลยก็เชื่อว่าจะมีโอกาสได้เข้าไปรอบแจ็คพอตแน่นอนค่ะ